นี่นะครับจากหลักหินจากธงตรงนี้ ยาวเข้าไปทางด้านใน นะฮะ จนถึงธง ที่ปักไว้ขาวๆตรงนี้ครับ แล้วก็ ติดถนนเลยตรงนี้ถนนกำลังมีโครงการจะลาดยางครับ แล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นคลอง ส่งน้ำ แล้วก็ อีกประมาณ ตรงหลังป่าข้างหน้าตรงนี้ครับจะเป็นโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวห่างจากตรงนี้ประมาณ3 กิโล นะฮะ ด้านนา นะครับมีถนนกำลังมีโครงการจะลาดยางครับ